วิธีการปักหมุดคลิป Reel ในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับทำง่ายๆ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้ามาที่แอป Facebook ของเรานะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับมาแตะเลือกที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แตะไปเลย จากนั้นนะครับมาเลือกรูปโปรไฟล์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นนะครับมาเลือกที่คำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับ แตะเลือกไปเลย เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเจอคลิป Reel ของเรานะครับ ที่เราทำการอัปโหลดไว้ในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ วิธีการปักหมุดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกคลิปที่เราต้องการจะปักหมุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้เป็นคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกที่ สาม จุดด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ ก็จะเห็นเมนูปักหมุดไว้บนคลิป Reel ของคุณนะครับ จากนั้นเพื่อนๆแตะตรงนี้เลยครับ จากนั้นกด back กลับไปเลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเครื่องหมายปักหมุดนะครับ อยู่มุมขวาบนของคลิปนะครับ วิธีการปักหมุดคลิป Reel นะครับ ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆแตะค้างนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าปักหมุดไว้บนคลิป Reel ของคุณนะครับ เพื่อนๆก็แตะตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีการปักหมุดคลิปนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ช่วยเพิ่มการมองเห็นหรือว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ ให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครอยากจะเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ เพิ่มการมองเห็นนะครับ ให้คลิป Reel ของเรานะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากการฝากติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ